นี่อยู่ครับ เดี๋ยวจะ
โอ้
งานกันแล้วครับ
ย เฮ้ยหลอนเลยอ่ะ มืออย่าบัง ตอนกูมีได้จะบอกมึง กูมีกล้องจับเรือไฟมึง
คำเตือนจะทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่ คลิปนี้อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
ก็สวัสดี พี่น้องคุณดูทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูช่อง กันชิ่งกันด้วยนะครับวันนี้เราจะพามา ดูตากล้องทดลองอะไรโจ้ <laughs> นี่นะครับ นี่ใครครับ ไม่รู้ วันนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของบ้านตากล้องอีกแล้วนะครับ ใช่ไหมป๊อป อ่ะป๊อป วันนี้เดี๋ยว ตอนเที่ยงผมจะมาเซอร์ไพรส์ตากล้องนะครับ แต่ ผมไม่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์อะไร คลิปเซอร์ไพรส์นี้จะมีคลิปแกล้ง ปนไปหยุดด้วยนะครับ ดูนะครับน้องตากล้องนะครับ โอเคโอเคโอเคเลย เราจะมาดูตากล้องทดลอง ทดลองเลย ดู นี่คืออะไรครับ นี่คือวัตถุดิบนะครับ ผมจะทำคลิปเซอร์ไพรส์ทนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ข้างในนะครับผมจะพูดเบาๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้สิ่งของที่ผมจะเซอร์ไพรส์นะครับ ไปครับ
น้องป๊อปครับน้องป๊อปครับ ไปครับไปครับไปเลยครับ
อ๋อวิ่งแกล้งกันแล้ว
ไปไม่มีอะไรครับไปครับ งานนี่อยู่ครับ เดี๋ยวจะ
โอ้
งานกันแล้วครับ
ย เฮ้ยหลอนเลยอ่ะ
มาวันนี้ไม่ได้บอนะ
ไอ้งั้นไวกว่านั้นเนี่ย ปิดเลยปิดเลย
เดี๋ยวจังงู
อย่าทั้ง
จะต้องใช้นี่มาจะปัดตัวตรงนั้นนะ เอาละ มาแล้วเราจะเจอแล้ว
อืม
ตัวได้นะ มาตัวดีจะตัดเต้นตัด เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากยังอยาก ตื่นตื่นกล้องมืออย่าบัง
มาลองกูลองนะฮะ ไปเลยไปเลย มามาแล้วมาแล้ว
ตอนกูมีได้จะบอกมึง กูมีกล้องจะเซอร์ไพรส์มึง
พูดเลย
<laughs> ไปไปดูนะกีตา ดูนะครับเราจะพาพี่ตนเราไปดู
เหี้ยด้วยเลย
ขออ้าวไอ้ลมเปลดนี่
ไอ้เหี้ยด้วย
นี่กู ทางชีวิตนี่กูซื้อมาให้มึงเลยนะดูครับ
เนี่ย
ผมซื้อมาให้ทนแล้วนะครับ
อันนี้
ได้เบรกกัดเฉยเลย
เดี๋ยวจะโดดอันนี้
เบรกกัดเลย
ผมให้แต่อันนี้นะครับ รถไม่ใช่ของผมนะครับไม่แต่อันนี้นะครับ รถไม่ใช่ของผมนะครับ โอ้
ยิงเข้ามากันใช่ไหม
นี่นะครับ
ก็ก็คุณดับ
ครับนี่คือคือคลิปเรือไปของผมนะครับ
ประวัติได้ประวัติได้ไป
กินเลยกินไหมกินไหม
ประวัติได้ไป
กูลงทุนตั้ง
ตั้งยี่สิบบาท
เออแกที่ทิปไปอัน
น้ำพ่อมันก็เล่นน้ำพ่อ น้ำบ้วนมาเลย
ไหน ไปครับ เราขี่กลับครับ
เดี๋ยววันลงเลย
<laughs> ปีน ไปครับมันไปแล้วครับเซอร์ไพรส์มันเสร็จเราก็กลับบ้านนะครับ อันอัน ป้าไปใจเย็นนะนำ
กินแล้ว
ดูนะครับ ผู้ร่วมแผนการนะครับ คลิปนี้เราก็เซอร์ไพรส์สำเร็จนะครับ ไปแล้วครับ
แน่น่ารถไม่เบรกจะปัด
มันเป็นร่างหลุมกล้อง
ตั้น
เออ ปิดใจเหรอ
ไม่ไก่ขึ้นรถ
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไม่รู้ YouTube มันจะปิดการคอมเมนต์ของผม หรือเปล่านะครับคลิปนี้
โอ้โห
คลิปนี้ก็เซอร์ไพรส์สำเร็จนะครับ ไปครับ บ๊ายบาย